ปลาไหลหรือเปล่า วิ ตกใจเหมือนพี่น้องปลาคอ นี่ โอ้โห ปลาช่อนสวยๆสวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง มาวันนี้มาลุยหมาย สระหน้าเจ้าของกันพี่น้องครับ คิดว่าถึง แม่บอกว่ามาลองเบิ่ง นาโคกครับผมบ่ได้มาจากเทียมันไกลบ้าน ฐานไว้นี่น้ำบ่แห้งจากเทียแต่ว่ามันเป็นหินครับ ปลาก็บ่ได้ปล่อยดอกพี่น้องครับ แต่ว่ามันสิมีปลาไหลบ่แค่นั้น เอามาลองกันเบิ่งครับ มีปลาไหลก็สิมีปลาอื่น ปลามันมาน้ำ น้ำน้ำหยัง นี่แหละครับหมายเฮ้ามันนี่ ใส่อ้อมน้ำนี่แหละ ชี้เดียนกับก้นฝาเฝ้า ค่ำเหรอ ทางมิแต่หิน แต่เคยเอาอีเลาะมาใส่อยู่ครับถือปลาไหลอยู่เลยพี่น้อง ได้ปลาไหลอยู่ ปีน้ำท่วม ปลาไหลมันเข้ามาอยู่ในนี่อยู่ ที่กี้ผมก็มาใส่เบ็ดเรื่อยอยู่ไม้นี่ ตั้งหลังบ่ค่อยได้มาครับมันไกล ลองเบิ่ง หญ้าๆนี่พี่ครับเทืองนี่ปลาไหลครับผม ขอใส่ก่อน ฝนก็คือจังสิตกนี่แหละ เป็นเอาเอา ใส่น้ำหญ้าๆ ไปครับพี่น้องใส่อ้อมไปนี่แหละ เสียงมันจะจ่อสิล่ะ โอ้งูพี่น้องมึง งูสิง งูหลายอยู่แถวนี้ งูเหลี่ยมก็หลาย ปีกายขาไปตัวหนึ่งงูเหลี่ยม เกี่ยวเข่า อยู่ไห้เลยสั่งไปตัวย่างไง เกือบสี่เมตร เป็นนาโคกมันอยู่ใกล้โคกครับงูหลายๆ อ่ะหลังสุดท้าย คือจังมีห้อยคนมาใส่บังลั่นอยู่นะ ห้อยคนยางลงมาอยู่ ถ้ามีคนมาใส่บังลั่นก็แสดงว่า มีปลาไหลครับ เดี๋ยวจะลุ้นกันมื้อเช้า ยี่สิบกว่าหลัง ได้อยู่ รุ่นปลาไหลใหญ่แล้วครับไม้นี่ ไปเจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้ามืดครับพี่น้องตีหาเครื่องเลยครับนี่ ออกมา ต้องได้ใส่ไฟเลย ใกล้หนาหนาวแล้ว ไม่ติคำ โดนจักหน่อย มาลุ้นกันเมือง มีห้อยปลาดึงอยู่ตัวนี้ เราบ่ถือ บ่รู้ปลายังดึงครับ ดึงเข้าไปนั่นคือ ปลาไหลมีบ่เนาะพี่น้อง ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มิดดีๆใช่ครับผม เออ หลังนี้ห้อยดึง ปลาไหลหรือเปล่า วิ ตกใจเหมือนพี่น้องปลาคอ นี่ โอ้โห ปลาช่อนสวยๆบ่ตาย นี่ครับผม ได้ของดีแล้ว พี่น้อง นึกว่าตายนึกว่า บ่ถือเอียง ดึงกันมาดินบักแห้งเลย หนึ่งแต้มมาแล้วครับผมช่อนไซส์สวยๆแจ๋ว สีนั่นไหม ปลาคอกับมีตัวนี้ ไม่ได้ปล่อยเลยพี่น้องครับ มาเอง ตามธรรมชาติมันล่ะ อืมคือไปไปไกลเลย ชึบ ไม่ถูก ปลาคอตัวนึงก็คุ้มแล้วตัว โอ้ยเหี่ยหอดกับว่าหมด อืมทางทางนี้ดึงไปบักไก่เลยพี่น้อง เฮ้ย ดึงไปหลุด โอ้ย บ่ถือครับ อืมทางนี้ก็อู้ยปลาคอ ตายครับผมพี่น้อง ตัวงามเลยนี่ เฮ้ยบ่ตาย นี่ครับตัวปลา โอ้คือตาย โอ้ตายครับผม แล้วมันคือดินอยู่ ตัวที่สอง ตายบ่ท่านคัก เป็นสีนี่ นี่ปลาคอบ่ได้อะ คือสีนี่ปลาคอ ตายไม่ไหมครับผม แต้มที่สอง ปลาไหลบ่มีเลย อยากใส่ตะหมองหกหกอย่างดีเด้ บ่ถือครับพี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บก่อน ยังมีห้อยดึงครับผมอยู่บ่ อืม ไต่หญ้า เออบ่อยู่ หลุดครับ เสียงปลาบอน หลุดพี่น้อง ไม่อยู่ครับ สองตัวก็พอแล้วตัว โอ้ยขอกางเกง ช่วงนี้เริ่มมืด แจ้งตาแล้วเด้อบ้านนี่ ใกล้หนาวแล้ว ปกติตีหาเครื่องแจ้งมาคักเด้ นี่คือทรงเป็น มืดไว้ครับ ยามเมื่อคืน โดนก็ยามกลางเว้นแล้ว ใกล้หนาหนาวแล้ว ก็ได้ใส่หนูแล้วพี่น้อง อีกสองเดือน กลางเดือนพฤศจิกากะ เริ่มกลับมาดักหนูได้ หนูหลายแท้ละแรงปานนี่ บ้านผม อืมเมียง หยะ หลังสุดท้ายครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เบิดแล้วพี่น้อง นั่นแหละครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันเลย ข้างซ้ายนี่แหละจะได้ล่างน้ำ นะปลาคอตัวงามเลยครับผม อ้วนตึ๊บเลย ปลาซิวมันหลายอาหารเบิดตัวอยู่นี่ นี่ครับพี่น้อง สวย ตัวนี้ตายครับ ตายจนขาวหมดแล้ว มันปลาคอคือเป็นสีนี่ ตายโดนตอนแรกว่ามันตายใหม่ๆแต่ว่ามันบ่แข็งเลยพี่น้อง มันอ่อนอยู่นี่ ปิ้งพอดีแหละ โอ้ตัวนี้งามคักปลาคอไหมใส่กำลังแกงเลย สองแต้มครับผมพอได้อยู่ได้กิน แต่ละมือแต่ละเด นี่แหละครับผม วิถีชีวิต ของคนอีสานบ้านเฮา ฝากไว้น้ำเนยด้วยครับผม ช่องน้อยๆช่องนี้ละ หาอยู่หากินจังซี่ล่ะพี่น้อง อาทิตย์วิเศษสมบัติ ลงคลิปให้พี่น้องเมืองตลอดแล้วก็ติดตามไว้ ผู้ใดมัก วิถีชีวิตแบบบ้านเฮา อาจจะบ่หมานคือเขาดอกแต่ก็พอได้อยู่ได้กินครับ หกโมงเช้าแล้วล่ะ นี่หน้าโคกพี่น้อง มีแต่โคก มันก็เลยแรงกว่า โอ้แถวนี้บ่ได้เฮ็ดนาเลยมันแรงคักหลาย นาข้าเจ้า ไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม สองแต้มสวยๆ